สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอรทัย อำภา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นสมาชิกสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนบ้านบางสาน
กิจกรรมสวัสดิการ สมาชิกสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนบ้านบางสาน ได้ร่วมกันจัดทำระเบียบสหกรณ์โรงเรียนบ้านบางสาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายสวัสดิการ เพื่อบริหารการบูรณาการสู่การเรียน การสอนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกเพื่อการศึกษา พัฒนาสถานศึกษา และสาธารณประโยชน์
กิจกรรมด้านสวัสดิการที่สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนบ้านบางสานจัดให้แก่สมาชิกมีดังนี้ 1. มีสวัสดิการสนับสนุนของขวัญสำหรับคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่สมาชิก 2. มีสวัสดิการของขวัญ อาหาร เครื่องดื่ม ให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านบางสานในเทศกาลต่างๆ เช่น วันปีใหม่ วันเด็ก วันคริสต์มาส และวันวาเลนไทน์ 3. มีสวัสดิการสนับสนุนกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา เช่น การถวายเทียนพรรษา ถวายสังฆทาน และปัจจัยถวายในการทำบุญ 4. มีสวัสดิการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างห้องสหกรณ์และที่พักบริเวณหน้าห้องสหกรณ์ นักเรียนสามารถใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆได้ 5. มีสวัสดิการการกู้ยืมเงินให้แก่สมาชิกสหกรณ์โดยไม่มีดอกเบี้ยและต้องชำระภายในระยะเวลาที่กำหนด นอกจากนี้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านบางสาน 6. มีการจัดสวัสดิการช่วยเหลือเมื่อผู้ปกครองของนักเรียนเสียชีวิต เช่นค่าฌาปนกิจศพ พวงหรีด 7. สวัสดิการให้กับครูในการศึกษาดูงานโรงสีข้าว พระราชทาน สหกรณ์การเกษตรอ่าวน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งในปีการศึกษา 2564 ทางโรงเรียนบ้านบางสานได้รับงบประมาณตามโครงการน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียนจำนวน 50,000 บาท โดยมีการดำเนินการคือ ติดตั้งระบบกรองน้ำเพื่อให้นักเรียนมีน้ำดื่มที่สะอาดได้บริโภค กิจกรรมสหกรณ์สวัสดิการของเราได้ร่วมสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมในการดำเนินการดังกล่าว นอกจากนี้น้ำดื่มดังกล่าวยังนำไปบริจาคให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ